กราบสวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีลูกค้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับผมนะ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ วันนี้นะครับผมนะมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G Plus นะครับผมนะ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมครับผมนะ จัดมาได้เลยนะครับผม นี่ครับผมนะ ปี สิบเก้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะ รถสีดำนะครับ เป็นรถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ Toyota Yaris คันนี้นะครับผมนะนี่ สวยนะครับ ใครหาอยู่นะครับผมนี่จะออกให้ลูกให้หลานนะครับผมนะขับไปทำงานขับไปเรียนนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมมาเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับผมนะมาครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวไฟหน้าเลยนะครับผมนะไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับผม ยังเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี นะครับผมนะแต่สภาพเลนไฟนะครับใหม่ใสเลยนะครับผม นี่สภาพไฟดีนะครับรอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับผม ถัดมาตัวด้านล่างครับผมน่าจะมีไฟ daylight ส่องสว่างตอนกลางวันให้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับ ไฟ daylight เป็น แอล อี ดี นะครับผมถัดมาด้านล่างอีกครับผมน่าจะเป็นไฟตัดหมอกครับแท้เดิมโรงงานนะครับพร้อมกับตัวฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับเป็นสีดำเงานะครับผมนะสวยๆเลยครับผม เป็นดำ piano black นะครับผมตัวนี้นะครับนี่สภาพดีนะครับเหลี่ยมสันกันชนหน้าต่างๆนะครับคมสวยหมดนะครับผม นี่ ด้านล่างครับผมนะตัวกลางนะครับจะเป็นช่องลมกันชนหน้านะครับ สภาพดีนะครับ ตัวช่องลมนะครับ ช่องลมตัวนี้นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ผมนะตัวนี้นะครับนี่ เป็นดำ piano black นะครับ ผมนะตัวนี้สวยๆนะครับ ผมนี่ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกปิดนะครับ ช่องหูลากนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับแน่นๆเลยนะครับ ไม่หลุดนะครับ ผม นี่จะมีช่องลมเล็กตัวกลางนะครับ ผมนี่ให้ไปแบบนี้ด้วยนะครับ จะเป็นสีพลาสติกสีดำนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ เป็นเนื้อพลาสติกเลยครับ ผม หน้ากระจังครับผมนะตัวยาริสตัวนี้นะครับหน้ากระจังไม่ไม่ใหญ่นะครับนะนี่หน้ากระจังนะครับของเขานะครับ จะเล็กๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะจะอยู่ตรงกลางนะครับ พร้อมกับโลโก้โครเมียมครับสวยๆเลยนะครับผมนะนี่ฝาครอบหน้ากระจังตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ผม นี่ถัดมาด้านข้างครับจะมีนะครับคิ้วนะครับเป็นโครเมียมนะครับ ผมนะสองข้างครับผมนะตัดกับตัวหน้ากระจังนะครับ สภาพดีครับผมนะตัวโครเมียมนะครับเงาๆเลยนะครับ ผม นี่ไฟ daylight ส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ด้านหน้าซ้ายนะครับ ผม นี่ครับ เรนไฟหน้าด้านซ้ายดูครับผมสภาพนะครับโคมไฟใหม่เลยนะครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับผมนะสภาพดีครับรอยครูดรอยแตกไม่มีนะครับผม นี่รวมถึงตัวไฟตัดหมอกตัวฝาครอบต่างๆนะครับสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับผม นี่ ช่องไฟนะครับอ่ารอยต่อตัวกันชนนะครับแนบชิดสนิทหมดนะครับผมรถเป็นสีดำนะครับตัวนี้ดำเงานะครับผมสีไม่ซีดนะครับ นี่สภาพสีดีนะครับได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีนะครับผม นี่เงาเงาฉ่ำๆครับผมนะ นี่ไม่หมองนะครับตัวสีดำนะครับนะอาจจะดูแลรักษาเรื่องสียากนิดนึงนะครับเพราะว่าจะเป็นรอยขีดข่วนง่ายนะครับผมนะ นี่ลูกค้านะครับผมนะใช้งานนะครับด้วยความระมัดระวังนะครับเวลาเช็ดรถถูรถนะครับผมนี่จะเป็นรอยขนแมวได้นะครับผม นี่สีดำนะครับ สวยๆครับผมล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะครับผมแม็ก two-tone หน้าปัดเงานะครับจับคู่กับยางดันลอปนะครับผม สวยๆเลยนะครับสภาพดีเลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะ นี่ซีรีส์ยางหนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์นะครับ อาร์ สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับผมนี่แม็กสี่รูร้อยครับผมนะสวยๆครับฝาครอบนะครับดุมล้อเป็นตาโลโก้โตโยต้านะครับสภาพดีนะครับไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับผม คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นโลเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมสภาพดีนะครับ นี่ยางปีหนึ่งเก้าครับผม นี่นะครับดูสภาพดอกยางนะครับผม นี่เดี๋ยวดูก่อนนะครับนะใช้งานต่อได้ไหมครับ กำกึ่งนะครับนะตัวนี้นะครับผมนะหน้ายางเหมือนจะเรียบๆไปแล้วนะครับแต่ให้ทีมช่างนะครับประเมินให้ครับผมนะถ้านะครับดูแล้วไม่ปลอดภัยต่อการใช้งานนะครับเราดูแลเรื่องยางตัวนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม นี่มาครับกระโหลกซุ้มล้อครับผมสวยเดิมนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมจุดเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับพลาสติกซุ้มล้ออยู่ครบนะครับ นี่โช้คปีกนกคอม้าต่างๆดูสปริงครับผมนะรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นี่ดูครับผมนะเดิมๆหมดนะครับแหลกเหล็กพวงมาลัยนะครับผมคัดซีนะครับ ไม่มีคราบสนิมขึ้นนะครับผมนะตัวนี้นะครับผม นี่ไม่ผุไม่กร่อนแน่นอนนะครับดูตัวเนื้อสีผิวพรรณต่างๆด้านข้างนะครับผมนะดูครับเงาเงาเลยนะครับเหลี่ยมสันคมๆนะครับร่องนะครับแนบชิดสนิทหมดครับผมกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับพร้อมฝาครอบนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ดูตัวไฟเลี้ยวครับผมนะสภาพเลนไฟนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ได้กันสาดรอบคันแล้วนะครับผมยาริสคันนี้นะครับเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ นี่ใครหาอยู่นะครับผมนะ คันนี้นะครับไม่ผิดหวังครับผมรถสวยเกรด A แน่นอนนะครับมือเปิดประตูนะครับพร้อมตัว Smart Key อ่า Smart เอ็น เอ็น ทีนะครับนะขออภัยครับผมนะลิ้นพันนะครับนี่กดปุ่มนะครับสามารถเปิดรถได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่คิ้วนะครับผม คิ้วรีดน้ำครับขอบกระจกนะครับผมเป็นสีดำนะครับ นี่ครับผมนะไม่มีคดงอนะครับตรงๆสวยๆเลยนะครับพลาสติกปิดเสาประตูต่างๆนะครับผมนะกันสาดแน่นๆนะครับตัวนี้กันสาดตัวนี้ของแท้นะครับแท้โรงงานเลยนะครับผมนะ อ๋อขออภัยครับติดมาจากศูนย์นะครับนะตัวนี้แท้ศูนย์นะครับผมแท้โตโยต้านะครับ <laughs> ขออภัยครับ มาครับผมดูภายในตัวรถบ้างนะครับนี่สภาพเบาะดูครับเบาะหนังนะครับ ด้ายตะเข็บสีแดงทรงสปอร์ตสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม สภาพเบาะดีนะครับ ไม่ฉีกขาดนะครับผมนะ นี่ครับผมนะ อาจจะมีรอยยับตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ แต่สันเบาะไม่หักนะครับนะเบาะไม่ยุบนะครับผม นี่กดแล้วเด้งขึ้นมานะครับผมนะสภาพเบาะดีนะครับ นี่ครับ เนี่ยฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับผมนะจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมานิดนึงนะครับผม นี่ตรงสันเบาะนะครับ แต่ปีกเบาะไม่หักนะครับ ด้ายตะเข็บไม่ปิไม่แตกนะครับนะเบาะตัวนี้นะครับ ใช้งานต่อได้เลยนะครับเบาะไม่ช้ำนะครับผม นี่ สวยครับ พวงมาลัย multifunction ครับผม นี่ครับ หนังหุ้มพวงมาลัยนะครับ ไม่มีรอยลอกล่อนนะครับ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับผม เดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะครับ นี่ได้อารมณ์นะครับ ได้ได้ความทรงสปอร์ตนะครับผม สวยครับผม นี่ สภาพดีครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์คันนี้ก่อนเลยนะครับผม นี่ไมล์หลักหมื่นนะครับ มาครับ นี่ครับ ผมหน้าตาดีหมดกุญแจเขานะครับ นี่เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ครับผมนะเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับผมนะ เลขไมล์ครับผมหนึ่ง มัวมาเลขหนึ่งเจ็ดหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสามกิโลเท่านั้นนะครับผมนะหน้าตาหน้าปัดเดินไมล์นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผมตัวนี้นะครับไม่มีการปรับจูนมาแต่อย่างใดนะครับผมนะเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ รถปีสิบเก้าไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ หน้าจอระบบทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวนะครับ กดไม่ติดครับผมนะมาแล้วครับผม นี่ครับ กล้องมองหลังนะครับผม ชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมนะแท้เดิมนะครับ ผมตัวกล้องนะครับ หน้าจอตัวแท้ของโตโยต้านะครับผม ผมเบาเสียงก่อนนะครับ นี่ใช้งานได้หมดนะครับผมนะปกติหมดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ นี่ได้ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่หน้ากากวิทยุต่างๆดูครับ ผมนะตัวนี้นะครับ สวยนะครับผมนะเป็นสีดำ piano black นะครับผมนะสองข้างเลยนะครับ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมเล็กๆนะครับผมนะตรงขอบนะครับ ผมเพิ่มความหรูหรานะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่ได้ไปไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์ไม่ต้องไปแว็กน้ำยาแอร์แล้วนะครับ ใช้งานต่อได้เลยนะครับ ผมนี่เบ็ดเสร็จจบที่เราแล้วนะครับ ผมนะที่ร้านสนุกคานะครับ มาดูหัวเกียร์บ้างครับ ผมนะตัวนี้นะครับ หัวเกียร์นะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ สภาพดีนะครับ ไม่มีรอยลอกล่อนนะครับ ผมนะแผงเกียร์นะครับดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ผม นี่ครับดีไซน์สวยนะครับยาริสตัวนี้นะครับ ผมนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเบรกมงเบรกมือใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่กล่องเก็บของตัวกลางครับผมนะยาวๆใหญ่ๆนะครับ ผมนี่ ใหม่ ๆเลยนะครับ ผมสภาพนะครับ นี่ครับ คอนโซลหน้าดูครับ ไม่มีรอยลอกล่อนนะครับ ผมนะ รอยด่างรอยดำรอยขาตั้งกล้องคราบกาวไม่มีนะครับ สภาพใหม่ๆหมดนะครับ ผม เนี่ยดูครับ ใหม่จริงนะครับผมนะคันนี้นะครับ สภาพดีมากๆครับ ผมสวยเลยนะครับ นี่ดูครับ ช่องเก็บคงเก็บของต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมใช้งานได้ปกติหมดนะครับ สนใจคันนี้ครับโทรหาน้องพีนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์มาเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับดูรีวิวจบแล้วนะครับ โทรมาได้เลยนะครับผมดูฝ้าเพดานครับผมนะไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับผม นี่ฝ้าเพดานสีดำภายในคุมโทนสีดำหมดเลยนะครับผม นี่ครับ สภาพนะครับสะอาดเลยนะครับ ผมนะไม่สกปรกนะครับไฟติดครบทุกดวงนะครับผม นี่ครับฝั่งนู้นจะมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะครับผม นี่ฝั่งคนขับนะครับนี่มีกระจกเช่นกันนะครับ ผมนะนี่ สวยครับกระจกมองลงมองหลังต่างๆนะครับนะตัวนี้ยังไม่มีกล้องมาให้นะครับ ผมนะนี่ลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ผม สนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับ โทรหาน้องพีได้เลยนะครับ ผม มาดูโครงสร้างกันบ้างครับ นี่เสากระจกด้านหน้านะครับนะดูจุดเม็ดอาร์คหน่อยครับ ผม นี่ครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยไม่เคยเคาะทำสีนะครับ ผมนะตัวนี้นะครับ นี่จุดเม็ดอาร์คสวยๆอย่างนี้เลยครับผมรับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดนะครับ ผมสีเสากลางด้านในดูครับ เป็นสีดำสวยๆนะครับ เดิมหมดนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่ขยับนะครับ ผมนะนี่ นี่ดูชัดๆนะครับ ผมนะหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ บอกเลยนะว่าภาษารถมือสองก็คือนะครับเกรด A บวกบวกเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผม นี่ดูครับ หัวน็อตนะครับ ไม่ขยับนะครับ ผม บานพับแท้เดิมนะครับ ฉลากนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ผมสภาพนะครับ นี่เกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมลูกค้าคันนี้นะครับ ผมพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ นี่แผงครอบสวิตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งคนขับจะได้เป็นปรับขึ้นลงออโต้นะครับ แต่ที่เหลืออีกสามบานนะครับ จะเป็นปรับ manual นะครับนะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่แผงประตูดูครับ สภาพความใหม่นะครับ ผม นี่ครับ ไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับ ผมนะภายนอกสีดำเงานะครับ ภายในคุมโทนสีดำล้วนเลยนะครับ ผม นี่ดูครับสภาพนะครับ ผม นี่สีด้านข้างประตูนะครับ บางคงบางโคนต่างๆนะครับ สีนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับ ผมนะเป็นสีดำเงาสวยๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเบาะผู้โดยสารแถวสองบ้างนะครับ ผม นี่ดูครับสภาพภายใน ดูตัวเบาะก่อนนะครับ นี่เบาะสวยเลยนะครับ ผมนะ สภาพดีนะครับ ปีกเบาะไม่หักนะครับผมนะเบาะด้านหลังนะครับ ผมนะสภาพดีนะครับ อาจจะมีรอยตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ผมนะไม่รู้โดนอะไรนะครับ นิดเดียวครับผมนะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ผม นี่ได้เบาะสภาพนี้ไปเลยนะครับ ผม ฝ้าเพดานนะครับ ด้านหลังดูครับ ไม่สกปรกนะครับนะคุมโทนด้านในสีดำสปอร์ตหรูหรามากมอยเออมากๆครับผมนะคันนี้ผมบอกเลยนะครับลิ้นพันแล้วนะครับผมนะวันนี้รีวิวทั้งวันเลยนะครับ ผม เหลี่ยมสันบังโคลนดูครับผมนะ นี่ไม่มีรอยบุบรอยครูดนะครับ นี่ครับ แผงประตูดูครับอ๋อด้านหลังดูครับ มีติดสติกเกอร์นะครับ กันรอยเป็น Kevlar ให้ด้วยนะครับ ผมนะนี่ สวยไปอีกอย่างนะครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ดูครับ ตัวนี้เป็นหนังนะครับผมนะนุ่มๆนะครับ ได้ตะเข็บสีแดงนะครับผมนะได้อารมณ์มากๆนะครับผมนะล็อกดงล็อกเด็กนะครับ มีให้ครบหมดนะครับผมล้อแม็กขอบ สิบห้า ดูสภาพล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผมตัวนี้นะครับแม็ก two-tone นะครับผมปัดเงานะครับกระโหลกซุ้มล้อดูเลยครับผมนี่เดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับผม นี่การันตีคุณภาพเกรด A ให้อยู่แล้วนะครับสนุกคานะครับผม มั่นใจได้เลยนะครับผม เรนไฟท้ายด้านขวาดูครับไม่มีรอยแตกรายงานนะครับรอยขีดข่วนนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับไฟติดครบทุกดวงหมดนะครับผม นี่ครับเหลี่ยมสันกันชนหลังต่างๆนะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับผม บวกกับตัวไฟทับทิมด้านล่างนะครับผมนะนี่เดิมๆนะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับมีให้สองจุดนะครับผมนะเซ็นเซอร์ถอยนะครับผม เป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับผมนะนี่ เวลาถอยได้อุ่นใจนะครับผมนะดูตัวฝาท้ายครับนะโลโก้ตัว G ต่างๆนะครับผม คิ้วฝาท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำ piano black นะครับผมนะนี่ครับดำเงาๆสวยๆนะครับพร้อมตัวโลโก้นะครับผม เปิดให้ดูภายในด้วยครับนี่ภายในห้องเก็บของนะครับตัวนี้มีถาดท้ายให้แล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมนะจะเป็นนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับจะห้อยอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ห้อยให้นะครับผมนะ นี่ครับ นี่เลยถอดออกไว้ก่อนนะครับ ให้ดูนะครับผมนะ ถาดท้ายเก็บของดูครับผมนะสภาพใหม่ๆนะครับผมพร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับ พลาสตงพลาสติกปิดแผงท้ายต่างๆดูครับสภาพนะครับร่องรอยนะครับผ่านการใช้งานแทบไม่มีเลยนะครับผมสภาพตัวนี้นะครับ ดีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ครับ สวยครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ตะคงตะเข็บนะครับฝาท้ายต่างๆนะครับบานพับดูครับหัวน็อตไม่มีรอยถอดนะครับผม นี่ขอบรางนงรางน้ำนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมหมดนะครับผม โช้คฝาท้ายนะครับโช้คตัวนี้นะครับโช้คไม่เสียไม่ตายนะครับนะโช้คใช้งานได้ปกตินะครับผมนะนี่ดึงลงแล้วดีดขึ้นนะครับผม นี่เดิมๆแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับของแท้นะครับผมตัวโช้คนะครับ นี่ดูครับบานพับนะครับผมสนงสนิมไม่มีขึ้นนะหัวน็อตไม่ขยับนะครับผม สวยเกรด A ครับผมนี่ดูครับ จุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมนะขอบรางน้ำสวยๆเดิมๆครับผมเดนไฟท้ายนะครับ นี่ร่องรอยนะครับแทบไม่มีผ่านการใช้งานมาเลยตัวนี้นะครับผมนะ รอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผม นี่สภาพใหม่เลยนะครับ สนใจนะครับโทรหาน้องพีนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมนะนี่กระจกกระจกหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าอย่างนี้เลยนะครับผมกระจกมุมบังโคลนนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกมุมบังโคลนนะครับตัวนี้นะครับ ต้องดูแลรักษาดีๆนะครับชอบเป็นรอยนะครับผมนะตัวนี้นะครับนี่แต่ตัวนี้นะครับใหม่เลยนะครับเงาเงาสวยๆนะครับผม ดูครับสปอยลงสปอยเลอร์ฝาท้ายคีบฉลังหลังคาต่างๆดูครับ สวยครับผมนะสีดำเงา สภาพดีมากครับผมมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผมตัดกับตัวสีรถสีดำนะครับเข้ากันได้ดีเลยนะครับผม ล้อแม็กหลังซ้ายดูครับสภาพนะครับนี่ คุณภาพเกรด A นะครับผมนะ ยางดันลอปนะครับ ดูครับผมนะสวยๆเลยกระโหลกซุ้มล้อต่างๆนะครับผมนะ นี่พาดูรอบคันสวยๆนะครับผม นี่เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ ออกรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับแคมเปญนะครับขับฟรีเก้าสิบวันนะครับผม พี่ๆท่านใดดูอยู่มาจัดไปได้เลยนะครับผมนะ นี่โทรมานะครับเบอร์ที่ขึ้นโชว์ได้เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับดูหัวน็อตดูครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับสีเสากลางด้านในนะครับเดิมๆแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่แผ่นเพจเลขตัวถังนะครับเช็คประวัติได้หมดนะครับผม นี่ครับหัวน็อตนะครับไม่ขยับนะครับบานพับเดิมๆนะครับผม ขอบเหลี่ยมสันบันไดด้านในต่างๆนะครับดูนะสภาพดีหมดนะครับตัวนี้นะครับผม นี่เก๊ะเก็บของครับ นี่ครับสมุดเล่มดำนะครับอยู่ครบหมดนะครับด้านล่างจะเป็นนะครับสำเนาทะเบียนรถนะครับผม นี่ ครบทุกอย่างครับผมนะคันนี้นะครับเดิมๆนะครับได้ฟิล์มนะครับเป็นตัวไฮคูนะครับผม นี่ครับแผงประตูสภาพนะครับใหม่ๆครับ คิ้วกันทรงกันสาดรอบคันของแท้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับล้อแม็กขอบสิบห้าแท้เดิมโรงงานสภาพดีหมดทุกล้อนะครับผมไม่มีร่องรอยเลยนะครับ นี่ครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G พัทนะครับผมคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า ครับผมราคานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้านี่เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องต่อครับผมมาครับมาครับผมมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่เครื่องยนต์ พันสองร้อย นะครับแท้เดิม Toyota นะครับผมนะตัวนี้นะครับ สภาพดูครับผมนะใหม่ๆเลยนะครับห้องเครื่อง นี่ครับ ไม่สกปรกนะครับคราบน้ำมันเครื่องนะครับคราบเยิ้มฝุ่นสกปรกไม่มีนะครับผมนะดูครับ คัดทรงคัดซีใหม่ๆดูนะครับผมนะนี่ ดูครับ ห้องเครื่องใหม่มากครับผมนะคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นโลนะครับ ดูครับผมนะ สภาพดีมากครับผม นี่ตัวแผงกันความร้อนท่อไอเสียนะครับผมนะ นี่ครับ สวยเดิมหมดนะครับเครื่องพันสองนะครับสี่สูบนะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผม สภาพด้านในต่างๆหัวกะโหลกนะครับดูครับเบ้าโช้คนะครับจุดเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับผมนะสีภายในนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับไม่เคยผ่านการทำสีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะตัวนี้ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผม นี่ คานเบ้ายึดไฟหน้าด้านขวานะครับผมนะเดิมๆนะครับ นี่ครับผมนะ รวมไปถึงตัวด้านในครับผมนะซับในบางคนหน้าต่างๆนะครับผมนะหัวน็อตดูครับไม่ขยับนะครับผม นี่ดูครับอันนี้เป็นสายยางฉีดน้ำกระจกนะครับผมนะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆครับผมนะของแท้นะครับปั๊มตาโตโยต้านะครับผม รอยซีลเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมนะฝากระโปรงหน้านะครับเหลี่ยมสันคมๆนะครับสวยๆนะครับผม นี่ เดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับฉนวนกันความร้อนดูสภาพครับผมนะใหม่ๆนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวครับผม นี่ฉลากคำตรงคำเตือนอยู่ครบนะครับ นี่ครับผมนะ นี่น็อตยึดบานพับฝากระโปรงหน้าดูครับไม่ถอดนะครับผมนะไม่มีรอยแกะนะครับซับในด้านในฝั่งซ้ายนะครับ เดิมหมดครับผมเบ้าโช้คดูครับจุดเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับ นี่ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรวจสอบประวัติได้หมดนะครับผมนะมั่นใจได้เลยครับผมนะกับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว G พัทนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับนะออกรถได้หมดนะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วหมดทั้งหมดนะครับผมนี่มาจัดได้เลยนะครับกับคันนี้นะครับ Yaris แฮชแบ็กสีดำนะครับผมปี สิบเก้า นะครับนี่คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมนะน้องพีต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับน้องพีทรงโจรโดนใจหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนี่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม